สรุปประเด็นทองคำนะครับประจำเช้าวันที่ ยี่สิบหก เดือนมิถุนายนนะฮะราคาทองคำโดนเทกระจาดลงมาเป็นอะไรที่ไม่ค่อยจะถูกใจกับพี่ๆขาบายเท่าไหร่แต่แน่นอนครับนักลงทุนครับการหลุดจากบริเวณแนวรับ สองพันสามร้อยสิบแปด ตรงนี้ลงมาเดี๋ยวมันส่งผลทำให้ราคาทองคำโดนเทกระจาดแต่ก็ยังเหลืออีกหนึ่งแนวรับนะครับที่ทองคำขา sell จะต้องลงไปท้าทายซึ่งก็คือแนวรับ สองพันสามร้อยเก้า กับ สองสองเก้าเจ็ดจุดเก้าศูนย์ ครับสองแนวรับตรงนี้มีความสำคัญไหมมีความสำคัญครับนักลงทุนครับเพราะว่าจะเป็นแนวรับที่บอกได้คำเดียวเลยครับว่า มันคือแนวรับ ที่ฝั่งขาบายจะออกไม้แก้กันแล้วก็สู้กันด่านสุดท้ายครับนักลงทุนครับ เออแล้วแล้วแบบนี้นี่คือมันมันยังไงต่อเดียวคุณครับแล้วหน้าบายเนี่ยมันยังฟื้นได้ไหม คำว่าหน้าบายจะยังฟื้นได้ไหมถ้าคุยกันตามเทคนิคเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นหน้า sell แบบในระยะสั้นๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าคุยกันในแบบภาพรวมเราจะสังเกตได้ว่าดอลลาร์เองก็ยังไม่ได้ขึ้นทำ high ใหม่ยิวสิบปีเองก็ยังปรับตัวอยู่ในกรอบนะครับ pattern สี่เหลี่ยมตามหลักของเทคนิคส่วนดัชนีในตลาด Wall Street นั้นก็ยังไม่ได้มีการโดนเทกระจาดมากมายเมื่อคืนนี้ยังเคลื่อนไหวสวนทางกันเป็นเรื่องปกตินั่นแปลว่าตลาดเอาแล้วจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ขานรับกับข่าวอะไรที่เป็นลบมากมายเกี่ยวข้องกับเรื่องนโยบายการเงินหรือทิศทางอัตราดอกเบี้ยนะแม้ว่าคณะกรรมการเฟดจะออกมาพูดแบบนั้นก็ตามแต่นักจุดครับทองคำเนี่ยอาจจะวิ่งขานรับก็จริงอยู่แต่ผมให้น้ำหนักเป็นการเทตามเทคนิคซะมากกว่านะส่วนตัวดัชนีเนี่ยนะครับถ้าตลาดขานรับจริงๆเนี่ยเขาไม่ควรจะปิดตัวเข้าสู่แดนบวกแล้ว NASDAQ ก็ไม่ควรจะย้อนกลับขึ้นมาเขียวขจีแบบนี้ด้วยซ้ำครับทุกท่านนี่คือมุมมองที่ผมจะให้เอาไว้ดังนั้นเนี่ยถ้าถามในเรื่องของเทคนิคอ่าทวนอีกรอบมันเป็นหน้า sell ระยะสั้นใช่แต่ถ้าถามในเรื่องของตัวปัจจัยพื้นฐานยังไม่ให้น้ำหนักนะครับว่าจะสามารถกลับไปเป็นหน้า sell ขนาดนั้นยังคงเชื่อว่าการทุบของราคาทองคำนั้นคุณทุบยังไงก็ตามแต่มันก็เด้งกลับขึ้นมาแม้ว่าอาจจะฟื้นตัวช้าหน่อยแต่คาดว่าน่าจะสามารถขึ้นได้แน่ๆนะครับนั่นจุดครับประมาณนี้เลยนี่คือสิ่งที่ผมได้สรุปมานะครับจากประเด็นข่าวสารทั้งหมดความสัมพันธ์ตลาดแล้วก็เรื่องราวของทางด้านเทคนิคที่นี่มาแบ่งสายกันบ้างเริ่มต้นกันที่ฝั่งของขาบายกันก่อนขาบายครับพูดสั้นๆง่ายๆเลยนะใครที่เทรดสั้นรายวันและไปติดบายอยู่ที่บริเวณยอดดอยด้านบนถ้านักลงทุนโดน เอส แอล ไปแล้วเนี่ยก็ไม่ควรจะสู้นะฮะสำหรับ Day Trader นะแต่สำหรับบางคนที่ Money Management ดีคุณทองทุบลงมาเมื่อกี้นี่เนี่ยผมยังติดลบน้อยอยู่เลยถ้าเป็นแบบนี้ ผมแนะนำว่าสู้เต็มที่เนี่ยนะครับ สอง สองเก้าเจ็ดจุดเก้าศูนย์ ก็คือตัวเลขแนวรับตัวสุดท้ายเลย ไม่ควรจะมีแท่งเจ็ด เอช วัน ปิดตัวต่ำกว่านั้นนะ ถ้ามันมี เอช วัน ปิดตัวต่ำกว่านั้นได้ ควรจะพิจารณาในการ cut loss ได้แล้วนะครับทุกท่าน แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่านะครับมันไม่หลุดแล้วก็ ก็ยังพอถือลุ้นต่อได้ เพราะว่าถ้ามันฟื้นตัวจากบริเวณโซนสีน้ำเงินด้านล่างจริงๆเนี่ยนะครับ ถามว่ามันจะขึ้นได้ถึงไหน เป้าแรกด้านบน สองสามสองสี่ ถึง สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ยังสามารถขึ้นได้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นโซนการเทรดที่ติดกัน ผมไม่ได้มีความกังวลใจอะไรเลย แต่ถ้านักลงทุนมีความกังวลใจอยู่ในขณะนี้ แสดงว่านักลงทุนกำลัง overtrade อยู่นะครับ แม้ว่าพอร์ตของเราจะติดลบเล็กน้อยก็ตามแต่ แต่มันเป็นการแสดงให้กับเราได้เห็นว่าใจของเราเนี่ยมันเริ่มที่จะไม่แน่นอนแล้วนักลงทุนครับ ดังนั้นระมัดระวัง ควบคุมในเรื่องของการออกหลอดให้ดีครับ เพราะท้ายที่สุดนี้ผมยังให้น้ำหนักเหมือนเดิมว่าขา buy ถ้าเกิดนักลงทุนเป็นคนที่เทรดหลอตน้อยและ money management ดีๆ ยังไงก็รอดครับ มันลงได้ มันทุบได้ มันลงแรงกว่านี้อีกก็ยังได้ครับ หลังจากที่เราไลฟ์จบไปเนี่ย แต่เดี๋ยวมันก็เด้งกลับขึ้นมาครับ ยังไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจขนาดนั้น ไอ้คำว่าเด้งกลับขึ้นมาเนี่ยคุณครับ คนที่มีโอกาสรอดนี่คือตรงไหนบ้าง สามตัวเลขด้านบน สองสามสี่ศูนย์ สองสามสามหนึ่ง สองสามสองสี่ เอ้า แล้ว สองพันสามร้อยห้าสิบ ขึ้นไปเลยครับ ยังไม่ไหว การจะขึ้นได้ถึง สองพันสามร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนั้นจะต้องอาศัยแรงข่าวอย่างมากเลย ทำไมอย่างนั้นราคาทองคำเนี่ยขึ้นไม่ได้ครับ เต็มที่ในวันนี้การฟื้นกลับขึ้นมาที่ สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ หรือว่า สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด บริเวณโซนแนวต้านกึ่งกลางเนี่ยก็ถือว่าเหนื่อยสำหรับขาบายมากๆแล้วนะครับ ในการกลับขึ้นมาแบบไม่มีข่าวสารเลย พี่ๆพอจะตามกันทันอยู่ใช่ไหมครับ นี่คือการสรุปของประเด็นขาบายนะ ถ้าเกิดว่าขาบายเข้าใจตรงกันแล้วก็ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยนะครับ รบกวนพิมพ์คำว่าบายเข้ามาให้ผมหน่อยนะ ขอบคุณมากเลย ทีนี้มาดูขา sell ครับ ขา sell ครับนักลงทุนครับ พื้นฐานในระยะยาวนักลงทุนอาจจะเห็นทองคำลงนะ ถ้าถามผมว่าคุณครับ ทองคำเนี่ยเราถือยาวๆได้หรือยัง ถ้าในระยะยาวผมยังคงให้มุมมองเหมือนเดิมนะครับ ว่ายังให้น้ำหนักเป็นฝั่งขา buy อยู่ แต่ถ้าในระยะสั้นๆ ก็ต้องบอกเลยว่ามันคือหน้า sell นะครับ นักลงทุนสามารถถือต่อได้แล้ว ยิ่ง pattern bearish flag ทำสมบูรณ์แบบ ก็อย่างที่เราได้คุยกันไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ราคาทองคำเนี่ยจะสามารถลงได้ลึกนะครับกว่านี้อีกสักเท่าตัวเลยทีเดียวครับทุกท่าน ราคาในการลงของเขานั้นก็จะสามารถลงได้ลึก โอ้ แนวสีน้ำเงินนี่เอาไม่อยู่หรอกครับ อาจจะได้ลึกถึงประมาณ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ สองพันสองร้อยแปดสิบห้า นี่เป็นโซนที่ถ้าเกิดว่าเทจริงๆ แล้วเทลึกมากจริงๆเนี่ยมันสามารถลงถึงนะ บริเวณโซนแถวนี้นั่นจุดครับ ประมาทไม่ได้เลยนะครับ เอาแล้วอย่างนี้คือผมจะทนถือต่อไปดีไหมเนี่ยคุณครับ ผมได้กำไรไม้ sell จากด้านบนมา คนที่ได้กำไรไม้ sell มานะครับคำตอบได้ชัดเจนตายตัวบอกว่านักลงทุนยังสามารถถือได้นะแต่ให้ระวังการชะลอกำลังของขา sell ที่บริเวณโซนแนวรับตรงนี้เพราะว่าเป็นแนวรับที่มีความสำคัญมาก สำคัญยังไงครับสำคัญตรงที่ว่าขา buy เข้าแน่บริเวณโซนแนวรับแถวนี้แล้วถ้าเกิดว่าขา sell ยังพอมีกำลังมากพอแล้วลงอีกจนหลุดอีก สองสองเก้าเจ็ดจุดเก้าศูนย์ แปลว่าสบายยาวๆละโอกาสในการทำกำไรอีกพันสองพันจุดขั้นต่ำเนี่ยเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้สูงมากเลยนักจุดครับพอจะตามกันทันอยู่นะพี่ๆนะ เออแล้วถ้าเกิดว่าทองมันย้อนกลับขึ้นมาก่อนแล้วคุณถ้าเรามีหลักในการดูไหมสองสามสองสี่ครับถ้าย้อนกลับขึ้นมาไม่เกินนี้หรือไม่แตะตัวเลขตรงนี้ยังไงก็ยังลุ้นในการลงต่อได้โอ้โหคุณครับถ้าจะให้มันย้อนกลับขึ้นไปด้านบนนี่กำไรผมหายไป หนึ่งพันสามร้อย กว่าจุดแล้วมีจุดใกล้กว่านั้นไหมมีเดี๋ยวเสริมให้จุดนึงครับเป็นจุดโอ้ตรงนี้เลยนักทุนครับมันเป็นจุดวัดกำลังกราฟระยะสั้น นักทุนดูนะขา sell ที่ยังถือกำไรกันอยู่ถ้าทองคำไม่ได้ย้อนกลับขึ้นมาเกินจากตัวเลข สองสามหนึ่งห้าจุดสี่ ซึ่งห่างจากกราฟปัจจุบันแค่ประมาณห้าร้อยจุดเนี่ยก็แปลว่ายังสามารถถือได้อันนั้นนั่นนั่นนั่นนะครับพอใกล้จะถึงโซนน้ำเงินนี่เริ่มมีไส้นะเริ่มมีไส้นะขา sell ต้องระวังดีๆนะโซนเนี้ยขา buy เนี่ยออกไม้แก้กันแน่ๆครับนักจุดครับแต่อย่างที่ผมบอก แม้ว่าเราจะคุยกันว่าขา buy ออกไม้แก้ขา buy เข้า buy แน่ๆแต่คุยกันตามเหตุผล เวลาเห็นทองเด้งอย่าได้หวั่นใจนะครับสำหรับขา sell นะคุยกันซิว่ามันขึ้นมาจะหลุดสองสามหนึ่งห้าหรือยังมันขึ้นมาจะหลุดสองสามสองสี่หรือยังถ้าคำตอบคือยังครับคุณยังยังไม่หลุดนะก็แปลว่าไม่ต้องทำอะไรยังถือต่อได้ขา sell ยังมีกำลังมากกว่าฝั่งของขา buy ครับแค่นั้นจบ คุณครับแล้วถ้าผมอยากจะ sell บ้างฮะ sell สั้นๆเนี่ยเอาตรงไหนดีครับก็มีแค่สองจุดนี้ครับสำหรับคนที่ไม่มีของใจร้อนไหมถ้าใจร้อนก็ สองสามหนึ่งห้าจุดสี่ เลยแต่บอกไว้ก่อนว่าจุดนี้มีความเสี่ยงนะส่วนคนที่ใจเย็นใจเย็นเนี่ยจะได้รับความปลอดภัยแต่ก็อาจจะต้องแลกมากับการที่อาจจะตกรถก็ได้เพราะทองมันอาจจะเด้งไม่ถึงก็ได้ซึ่งก็คือราคา สองสามสองสี่ ขอให้นักลงทุนลองพิจารณานะครับจุดราคาเนี่ยผมมีให้แล้วทั้งคนใจร้อนและคนใจเย็นที่อยากจะ sell ครับผม ส่วนคำถามสุดท้ายเป็นคำถามที่ว่าคุณครับผมติด sell อยู่ด้านล่างเลยเนี่ยนะครับจะมีโอกาสเคลียร์ไหมก็ต้องมาคุยกันว่านักลงทุนติด sell ขนาดไหนถ้าติด sell นะครับ อยู่ในโซนน้ำเงินตรงนี้แค่แนวรับถัดไปเนี่ย สองพันสามร้อย ต้นๆเนี่ยโอกาสในการเคลียร์เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับส่วนถ้าผมติด sell อยู่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ ต้องเรียกแค่ว่าเริ่มจะเห็นแสงสว่างนับปลายอุโมงค์แต่ความชัดเจนที่จะลงหนักขนาดนั้นกำลังในตอนเช้าเนี่ยมันยังไม่พอต้องรอลุ้นกันตามแนวรับถัดๆไปครับนักลงทุนครับนี่เป็นการสรุปประเด็นทองคำของเราทั้งหมด เอ่อแล้วสุดท้ายนี่คือถ้าคุณจะต้องเลือกหน้าเทรดสักหน้านี้เลือกเทรดหน้าอะไรดีครับ ถ้าเป็นการเทรดรายวันนะครับนักลงทุนอาจจะเป็นการเด้งขึ้นและ sell กลับลงมาตามจุดที่ผม mark ให้เอาไว้ตรงนี้จะดีกว่า แต่ถ้าส่วนตัวนะ ผมเองยังมีไม้ buy อยู่นะครับ แล้วก็เป็นการเทรดแบบสะสมเอาไว้ ส่วนตัวอาจจะพิจารณาในการเข้า buy ที่โซนน้ำเงินตรงนี้อีกไม้หนึ่งก็ได้ อันนี้ต้องแยกเป็น สอง กรณี ถ้าพูดแบบกลางๆ เน้นเด้งขึ้นและ sell กลับลงมา เนื่องจากทองคำยังไม่มีปัจจัยหนุนหน้า buy ขนาดนั้น ส่วนถ้าความชอบส่วนตัวยังคงชอบหน้า buy อยู่ครับ สรุปให้กับนักลงทุนประมาณนี้เลย ขอบพระคุณครับผม
สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง หมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะ ใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ